สวัสดีค่ะกลับพบกับลีน่า lena makeup อีกแล้วนะคะ โดยวันนี้เห็นว่าวันนี้จะมาทำ how to นะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานค่ะ โดยวันนี้นะคะ เราได้เลื่อนหน้า Instagram ของเราแล้วก็ไปเจอกับรูปนี้เลยจ้ะปึ้มเขาให้ก็คือพี่แทของเรานะคะ คือพี่แทยอนแล้วรู้สึกว่าลุคเนี้ยน่ารักแล้วก็มีความน่าสนใจคือมันเป็นการแต่งตาวิ้งวับวิ้งวับที่ลีน่าชอบค่ะแล้วประจวบเหมาะกับที่ตอนนี้คือผมสีชมพูมีความแบบว่าสีผมคล้ายพี่แทแล้วก็เลยแบบเฮ้ยแต่งหน้าลุคนี้ดีกว่านะคะแล้วก็ในวันนี้นะคะก็แต่งหน้าแบบโดยการที่ไม่ใช้รองพื้นค่ะเดี๋ยวก็จะมาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะใช้อะไรเป็นงานผิวแล้วก็ได้งานผิวที่เบาสบายนะคะแล้วก็การปกปิดขนาดนี้แล้วขั้นตอนเนี่ยน้อยมากเลยค่ะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก็ขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวจะลงเป็นงานผิวก่อนนะคะวันนี้เดี๋ยวเราก็จะบำรุงผิวนะคะด้วยเป็นตัว V's นะคะ Boss Way Backstage ตัวนี้นะคะที่ใช้บ่อยๆนะเพราะว่าวันนี้จากลุคไทยอนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความ glow glow นะคะแบบว่าผิวค่อนข้างที่จะฉ่ำๆตามสไตล์เกาหลีนะเสร็จเรียบร้อยนะคะต่อไปนะคะก็เพิ่มความ glow ฉ่ำวาวนะคะเดี๋ยวก็ใช้เป็นตัว NYX ตัวนี้นะคะตัวนี้คือ Born to Glow นะคะก็จะลงแบบไม่เยอะมากนะคะก็คือให้พอฉ่ำๆเนาะ แล้วก็มาทาๆอย่างนี้นะคะโปะๆไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้เป็นแปรงอย่างนี้นะคะมารูดเข้าไปนะคะช่วยแบบว่า blend เห็นแล้วว่าก็จะมีความฉ่ำความอะไรขึ้นจะเห็นว่าช่วงนี้คือสิวเริ่มกลับมานะคะเพราะว่าใส่แมสเนาะโอเคค่ะต่อมานะคะก็จะลงเป็นตัวคอนซีลเลอร์นะคะก็จะใต้ตาเนี่ยจะใช้เป็นของ Bobbi Brown ตัวนี้นะคะ ก็คอนซีลเลอร์นะคะก็กลบแค่ใต้ตานะเพราะว่าเดี๋ยวพวกรอยสิวเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาใช้ตัวนี้กันนะคะอันนี้เลยนะคะคือ Cute Press นะคะตัวนี้ EvoryRetouch Oil Control Foundation Powder นะคะตัวนี้เป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะจาก Cute Press นั่นเองนี่นะคะเขาออกแพ็กเกจมาทำดีไซน์ใหม่นะซึ่งน่ารักมากๆนะคะคือเขาแบบมีการ repackage นิดนึงนะคะแล้วก็ตลับเป็นเหลี่ยมๆนี้นะคะน่ารักหนาๆหน่อยตัวนี้นะคะเขาจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์สำหรับคนบ้านเรามากนะคะชาวไทยของเรานะคะคืออากาศร้อนบ้างหรือร้อนเดี๋ยวฝนเลยทำให้หน้าของเราเนี่ยมีความหน้าเอือดหน้าเยิ้มระหว่างวันนะคะตัวนี้นะคะเขาก็ออกแบบมาเพื่อช่วยในการนะคะคุมมันต่างๆนะคะแล้วก็ในการปกปิดรอยดำรอยแดงหรือรอยต่างๆที่เราต้องการที่จะปิดบังนะคะบนใบหน้าของเราและตัวนี้นะคะเขาก็บอกมาด้วยว่าไม่ drop ระหว่างวันนะคะหน้าไม่หมองสีไม่ drop อะไรอย่างนี้ใดๆโดยเขามีมากันทั้งหมด6เบอร์นะคะแต่ลีน่านะคะใช้เป็นเบอร์ B2 นะคะโดยตัวนี้จะเป็นสำหรับคนที่ผิวสีน้ำผึ้งผิวคล้ำนะคะที่ออกโทนเหลืองนะก็สามารถใช้เบอร์นี้ได้เดี๋ยวหน้านะคะจะมาลองครึ่งหน้าให้ดูก่อนนะคะว่าประสิทธิภาพของตัวแป้ง Cute Press ตัวนี้นะคะจะเป็นยังไงนะคะดูว่าเห็นไหมสิวมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะนี่นะก็จะใช้เลย เปิด โดยฟองน้ำนะคะลีน่าไม่ได้ชุบน้ำอะไรเลยนะ อันนี้ก็คือเป็นฟองน้ำแห้งๆเลยนะคะ ตรงที่ไหนที่เป็นสิวนะคะ ก็อาจจะย้ำ กดเข้าไปนะคะ before after ดูว่าอันนี้ลงแค่แป้งผสมรองพื้นอย่างเดียวนะทุกคน จะเห็นเลยว่าสีเนี่ยค่อนข้างที่จะกลืนไปกับหน้าเลยนะ คือใครได้โทนผิวแบบว่าเหลืองๆแล้วก็แทนๆหน่อยนะคะ สามารถใช้เบอร์นี้ได้สบายเลยนะคะ ความปกปิดเนี่ยจะเห็นเลยนะว่าปกปิดสิวหายไปเลยนะคะ อย่างตอนแรกเนี่ยขึ้นสิวอะสิวเยอะมากอ่ะโอเค เดี๋ยวจะลงอีกข้างหนึ่งนะคะ เนื้อเกลี่ยง่ายมากนะคะ smooth ไปกับหน้าเลยนะคะ แล้วก็จะเห็นเลยว่ามันไม่ crack ไม่ตกร่องเลยนะอ่ะเราก็จะมาเน้นตรงที่เป็นสิว กดเข้าไปเขาจะได้ไม่หลุดระหว่างวัน หลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าแป้งอะไรที่มันปกปิดอย่างเงี้ยมันจะหนักหน้าไหม crack หน้าไหมนะคะ ตัวนี้นะคะเขาค่อนข้างที่จะบางเบาเลยนะ เพราะว่าตอนหน้าลงไปก็ไม่รู้สึกแบบว่าหนักหน้าหรือแบบว่ามันไม่หนักเท่าที่เราลงรองพื้นนะคะ อันนี้คือแบบพอเป็นแป้งปุ๊บมันจะได้ feel ที่มีความสบายผิวมากขึ้นนะคะ ในการแบบว่าออก emotion ของหน้าเนี่ยมันก็จะแบบว่าไม่ crack ไม่ตกร่องนะคะ ไม่รู้สึกเอือดระหว่างวันด้วย และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะกันทั้ง UVA และ UVB และก็มี SPF ถึง 30 PA บวกบวกบวกอ่ะโอเค ก็ลงแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เห็นแล้ว คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้ตัวสเปรย์นะคะ setting เพื่อให้แป้งเนี่ยเขา blend นะคะ ไปกับผิวนะคะ เพื่อที่เวลาเราแต่งหน้าไปเนี่ยหน้ามันจะมีความธรรมชาติมากขึ้นนะคะ อันนี้ใช้เป็นของ Dim Dynasty นะคะ อันนี้ใช้ดีมากจะหมดแล้ว อ่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วกันเลยนะคะ จะใช้เป็นของ Coslook นะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิม จะจิ้มสีอ่อนนะ เพราะว่าผมของลีน่าเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นสีชมพูส้มๆนะคะ คือที่เลือกแต่งลุคเนี้ยเพราะว่าสีผมเหมือนแทยอนก็จะเป็นฟุ้งๆเลยนะ อันนี้ก็คือเราจะไม่ได้เขียนมานั่งเขียนคิ้วคมแบบที่เราเคยเขียนกัน อันนี้เป็นการแบบลงสีเปลี่ยนเฉดพื้นคิ้วของเราก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใช้แบบดินสอนะคะ เราจะเขียนเน้นไว้แค่สะกิดไว้แค่ช่วงหางนะคะ เพื่อให้หางมันเป็นทรงพอเขียนหางก็ใช้ spoolie brush ข้างหลังเนี่ยเกลี่ย ช่วงหัวคิ้วเนี่ยโดยที่เราจะใช้หัวพุ่มๆเนี่ย blend ตั้งแต่กลางคิ้วไปก่อนนะคะ แล้วค่อยไปช่วงหัวนะ เพราะว่าเริ่ม blend ตั้งแต่ช่วงหัวเลยเนี่ยช่วงหัวมันจะ เข้มกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเหมือนแบบใช้ช่วงฝุ่นเนี่ยเต็มที่ไปกับช่วงกลางคิ้วก่อนนะคะ แล้วตรงหัวเนี่ยมันก็จะเหลือเศษๆแล้วทีนี้พวกเศษๆก็จะเอามาแบบ blend คิ้วมันจะมีความธรรมชาติมากกว่านะคะ มันจะไม่แข็งจนเกินไป แล้วก็จะใช้มาสคาร่าคิ้วนะคะ สีทองอันนี้นะคะ เพื่อมาย้อมสีคิ้วนะคะ ให้สีคิ้วของเราเนี่ยสีอ่อนนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโดดเนาะย้อมเข้าไป อันนี้ใช้เป็นของเคสนะคะ แล้วก็แบบขนคิ้วเราตั้งขึ้นหน่อยๆนะคะ อันนี้นะคะก็ไปแต่งมาแล้วนะข้างหนึ่งวันนี้จะใช้เป็น2 palette นะคะเป็นของ Cute Press ทั้งคู่เลยนะคะอันนี้คือ Glow Fitty นะคะอันนี้แล้วก็ใช้เป็นของตัวมัวหน้าตัวนี้คือค่อนข้างเป็น FC Cute Press โอเคขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวเราจะมาปรับสีเปลือกตาเราก่อนนะคะโดยจะผสม2สีนี้นะคะสีเบนะคะกับสี Kitten นะคะทาไปทั้งทั่วเปลือกตาเลยนะคะแล้วก็ลงมาข้างล่างด้วย เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาใช้สีตัวนี้มันจะเป็นสีส้มๆอ่อนๆนะคะเราจะเน้นไปช่วงกระบอกตาแล้วก็ blend เขาขึ้นไปเป็นหางชี้ขึ้นไปอย่างนี้นะคะใต้ตาด้วย blend เขาให้มันละมุนละไมคือลุคนี้เขาจะไม่ค่อยเน้นเปลือกตาบนสักเท่าไหร่เขาจะไปเน้นความวิงข้างล่างความคมข้างล่างอย่างนี้นะคะหัวตานะคะก็จะมีความเป็นส้มๆและเดี๋ยวเราค่ะก็จะมาลงสีนี้เป็นสีจากสี blush on นะคะจาก palette มัวน่านะทั่วเปลือกตา แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำให้มันลึกขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะคะจะใช้สีน้ำตาลตัวนี้นะคะ blend เจาะไปนิดนึงพอนะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาใช้สีม่วงนะคะทาไปบริเวณกลางตานะคะเบาๆนะพยายามสีม่วงเนี่ยพยายามอย่าหนักมือเลยเพราะไม่งั้นจะแบบช้ำเลือดช้ำหนองมากจะดูแบบว่าหลัวซ้อมอะไรอย่างนี้แล้วเราก็จะมาเน้นตรงนี้ สะกิดสะกิดแล้วก็เดี๋ยวเราจะสะกิดช่วงหางตาตรงนี้ด้วยนะคะให้มันดูแบบเป็นลึกไปอีก layer หนึ่งมันก็จะมีความลึกขึ้นนะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวก็ใช้สี bling bling ตัวนี้นะคะ ตัวนี้มันจะเป็น shimmer เราก็จะ แปะไป เริ่มที่จะแปะกระจายกระจายไปแบบว่าเศษๆแปะไปบนตาเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาใช้ตัว glitter นะคะอันนี้จาก Peripera นะเพิ่มความเม็ดเม็ด texture ความเม็ดให้กับใต้ตา มันก็จะมีความวิงใต้ตามากขึ้นนะคะแล้วก็เปลือกตาบนด้วยไม่พอค่ะเดี๋ยวเราก็ใช้เศษ glitter ที่ใหญ่นะคะอันนี้เป็นของซูเปอร์มัมเนาะจะเอา glitter เม็ดใหญ่ๆเนี่ยมาติดเห็นปะมันจะดูวิงวิงวับวับแล้วก็แบบพยายามหาเม็ดที่ใหญ่หน่อยนะ ยังไม่พอค่ะเดี๋ยวเราจะใช้ glitter นะคะของ Coslook นะคะอันนี้เป็นสี05นะอันนี้แตกแบบโอ้ผุยผงมาก เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาฟาดหัวตากันนะคะไฮไลท์จาก palette นี้ก่อน ลากมายันแบบเกือบๆกลางตาเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาเพิ่ม texture ให้แบบว่า glitter เม็ดใหญ่มากขึ้นนะคะก็ใช้เป็นสี Young Money แบบว่าความฉ่ำมันจะแบบมากขึ้นแบบว่าปาดลงมาให้แบบใต้ตาได้เลยจะสังเกตว่าที่หน้าทำเนี่ยเหมือนจะค่อยๆเชื่อมราสีเนี่ยเข้าหากันท้ายสุดแล้วเราก็จะมา blend นะคะให้เขาเข้ากัน ต่อมาเราก็จะเขียนอายไลเนอร์นะคะเราใช้เป็นอายไลเนอร์สีดำ ต่อมาเขียนอายไลเนอร์นะคะก็จะใช้เป็นของ Coslook นะส่วนมากเนี่ยจะชอบใช้เป็นแบรนด์ไทยนะหลังๆมานี้เขียนเป็นเส้นบางๆพอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะดัดขนตานะคะแล้วก็ทำมาคาร่าแล้วก็ติดขนตาปลอมเนาะ ขนตาวันนี้นะคะเราใช้เป็น Nancy Choi นะคะรุ่น Naked นะคะอันนี้จะแบบบางแบบบางมากๆเลยนะคะส่วนช่วงหางตาเนี่ยก็จะเพิ่มแบบเป็นช่อๆนะคะอันนี้ใช้เป็นของบอกต่อนะคะ12 mm นะคะอันนี้ใช้ติดช่วงหางตาให้มันแบบว่าฟรึมออกไปหน่อยคืออาจจะคนจะงงว่าทำไมดูแต่งเข้มจังคือตอนแรกนั่นเนี่ยเราพยายามที่จะแต่งแบบว่าโทนสีอ่อนๆแบบเขาแหละแต่แบบว่าพอเรา undertone เข้มอะผิวเข้มมันก็เลยแบบว่าสีมันไม่ขึ้นทุกคนมันก็เลยต้องแบบเพิ่มความเข้มของโทนสีเข้าไปเพราะไม่งั้นคือสีไม่ขึ้นจริงๆพี่แทเขาต้องยอมรับเขาเป็นคนที่ขาวแบบขาวมาก ตามันจะแบบว่ามีความแบบ วิงวิงออกไป โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาปัดแก้มกันนะคะเดี๋ยวน่าจะผสมสี2ตัวนี้นะคะเป็นพัซุกนะคะสีเบอร์8กับเบอร์3นะคะผสมด้วยกันคือมันจะออกเป็นแบบส้มๆชมพูชมพูตุ่นๆนะคะสีมันจะเป็นแบบ matte แบบ matte สนิทเลย แต่ที่เห็นในนี้คือเขาจะค่อนข้างปัดแบบช่วงหน้าแก้มจากสันว่าช่วงหน้าแก้มนิดนึงนะคะให้เขาแบบเจือๆน่ารักมีความแบบว่าเด็กและเลือดแล้วก็ค่อนข้างที่จะชิดตานิดนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำให้ตรงแก้มนะคะออกมีความเงาๆนิดนึงนะคะก็ใช้เป็น blush on จากใน palette ที่เราแต่งตามเมื่อกี้นะคะมาแบบว่าเป็นให้มันเงาๆนิดนึงช่วงหน้าแก้มนะคะนี่ เสร็จแล้วนะคะก็จะมีความ glow glow นิดนึงนะคะก็จะใช้เป็น Peripera ตัวนี้นะคะหน้าแก้มนิดหน่อยแบบว่าใช้นิ้วเนี่ยนะถูๆไปนะคะคือตัวนี้มันจะไม่ใช่แบบว่าไฮไลท์หนักขนาดนั้นนะ มันจะช่วยทำให้หน้าของเราเนี่ยดูแบบมีมิติมากขึ้นนะเหมือนเวลาเราปัด finish ของตัว Hourglass นะคะไฮไลท์นะคะเราก็ใช้ไฮไลท์จากใน palette นี้เลยนี่มันจึ้งอยู่แล้วเคยทำรีวิวไว้แล้วนะคะสามารถไปดูได้ แกนจมูกแทบทะลุเห็นปะ เขาจะเน้นจมูกนะอย่างแทยอนเนี่ย ก็เดี๋ยวจมูกนะคะก็จะใช้เป็นแปรงหัวอย่างนี้เล็กๆเนาะตามเฉดเงาธรรมชาติเราเลยนะ แล้วพี่แทนเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเก็บปีกจมูกตรงนี้นิดนึง แป๊บนึงขอเก็บตรงนี้นิดนึงตรงตาค่ะเขาจะมีวาดช่วงนี้ด้วยอายไลเนอร์ มีวาดด้านล่างด้วยแค่ช่วงต้นตาพอนะคะแล้วก็ contour แก้มนะคะน่าจะใช้เป็นแปรงใหญ่ๆนะอันนี้เราจะไม่ contour แบบเฉพาะจุดนะเราจะแบบว่าปัดเป็น area ใหญ่ๆเลยเพื่อความแบบธรรมชาติมากขึ้นนะคะ มันคือการปัด contour สไตล์เกาหลีเขาจะไม่ปัดแบบว่าเห็นเป็นลายเส้นเขาจะปัดให้มันเหมือนเป็นเงาเข้ามาจากกรอบหน้า ท้ายนะคะปากค่ะอันนี้ก็คือหาสีอยู่นานมากแต่ก็ได้มาประมาณนี้นะคะเดี๋ยวน่าจะลงสีอ่อนๆก่อนนะคะอันนี้เป็นของไม่รู้อ่านว่าอะไรอะ Sucrose by Sugar อะไรสักอย่างเดี๋ยวไปหาชื่อยี่ห้อแปะไว้ให้นะคะอันนี้เป็นสี101นะคะ Peach เนาะเพราะปากเขาจะสีออกพีชส้มๆหน่อย นะคะก็จะมาผสมกับมิชินะคะตัวนี้นะคะเบอร์ C05 นะคะว่าจากที่เห็นเนี่ยคือข้างในค่อนข้างจะเป็นส้มเข้มๆ แบบนี้เลย สีนี้เลยแต่ต่อไปเนี่ยเป็นสิ่งที่อยากเติมเองคือน่าอยากให้ปากมัน gloss มากขึ้นนะคะอันนี้ก็ใช้เป็นของ Bobbi Brown นะคะ Crucius Oil นะคะ Infused Gloss นะคะอันนี้เป็นสีเบอร์ In the Buff นะคะ เนี่ย จะไม่ได้แบบทาไปทั่วปากนะก็จะให้แบบว่าชันๆแค่ช่วงริมฝีปากแล้วก็เบนออกไปประมาณนี้ค่ะก็เดี๋ยวขออนุญาตไปทำผมก่อนนะคะแล้วกลับมาเจอกันค่ะ อันนี้ก็ได้เป็นลุคประมาณนี้นะคะก็ทำผมอะไรมาเรียบร้อยก็อาจจะไม่ได้เหมือนมากนะลุคนี้เรียกได้ว่านะ adapt ใช้เนาะคือลอง adapt ใช้ดูว่าถ้าเราจะแต่งหน้าสไตล์ที่แบบเป็นเกาหลีเกาหลีหน่อยในการ glitter ในการแบบว่าลงปากสีแบบพีชพีชในการกล้าใช้สีอย่างนี้นะคะว่าถ้าผิวสองสีเนี่ยจะเอามา adapt ใช้ยังไงนะคะของลีน่าเนี่ยเทคนิคก็คือพยายามคุมสีให้มันแบบว่า continue กันนะคะอย่างตาก็ con มาแก้ม con มาปากเพื่อให้มันดูแบบไม่โดดอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็พยายามดึงสีส้มออกมาใช้ให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะว่าผิวสีหรือว่าผิวที่แบบออกไปทางโทนเหลืองเนี่ยมันจะเข้ากับสีส้มได้มากนะคะแล้วก็การลงสีผิวสีรองพื้นหรือสีแป้งอะไรของเราเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องแบบไปขาวตามเขานะคะก็เอาให้เท่ากับแบบสีผิวของเราเนี่ยแหละนะคะมันก็จะได้เป็นลุคประมาณนี้นะถ้าบางคนรู้สึกว่าเอ้ยมันดุกันไปหรือเปล่าอาจจะแบบลอง soft สีคอนแทคเลนส์ดูนะคะแต่อันนี้คือลีน่าเนี่ยถอดมาจากตัวพี่แทเลยแต่พี่แทใส่คอนแทคเลนส์สีนี้แล้วคือแบบว่ามีความละมุนมากก็ประมาณนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบ how to นี้กันนะคะในการที่น่าเนี่ยเอาลุคของไอดอลเนี่ยมาแกะ adapt ใช้ให้เข้ากับว่า undertone สีผิวของคนไทยเนาะก็เราจะขาดอะไรไปไม่ได้เลยนะคะสำหรับงานผิววันนี้นะคะก็คือ Cute Press Evory Retouch Oil Control ตัวนี้นั่นเองค่ะก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจนะคะว่ากำลังมองหาแป้งผสมรองพื้นนะคะที่ช่วยในเรื่องของการคุมมันนะคะแล้วก็เรื่องการปกปิดที่แบบว่าดีมากๆแต่ว่าให้ความเบาสบายกับผิวนะคะและไม่ต้องใช้ขั้นตอนการลงผิวอย่างมากเลยนะคะและแนะนำตัวนี้มากๆค่ะก็สามารถซื้อได้ที่ช็อป Cute Press นะคะหรือว่าจะเป็นใน www ของ Cute Press หรือว่าใน Lazada หรือ Shopee นั่นเองค่ะก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชอบคลิปนี้กันนะคะสำหรับวันนี้นะคะลีน่าไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่นะ <laughs> โอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ทุกคน ก็คือเมื่อคืนถ่ายงานเสร็จตอนประมาณตี 4กว่าใช่ไหมเราก็เลยขี้เกียจแล้วก็นอนเลยไม่ได้คลีนหน้าสรุปว่าตื่นมาหน้ายังเหมือนแต่งหน้ามาอยู่เลยงงมากแล้วก็คือเห็นปะว่าหน้าไม่มันเลยนะคะโอ้ my god แป้งอะไร ตื่นมาหน้ายังเป๊ะอยู่เลยดู งงมาก